เพิ่นว่าหิวแฮงพี่น้อง หิว หิว
นี่แหละค่ะพี่น้อง มาเบิ่งตั๊กแตนที่ยายม่อนถ่ายไว้ ที่ตอนน้องยังน้อย ตอนบ่ทันมีปัญหา
โอ้ย โดดญาดกันเลยพี่น้อง
แต่ก็เกิดการหนาแน่นอยู่ในนี่ เพราะว่ายายม่อนลงในคอกนี่ลง 4 ขีดจ้ะพี่น้อง ลงตั๊กแตน 4 ขีดนะคะ ในความกว้างของคอกกะ
ตาย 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 ตาย
เมตรกว่าๆ แล้วก็ความยาวก็แค่ 2 เมตรจ้ะพี่น้อง ซึ่งยายม่อนก็คิดว่าจะเอาออก แยกเป็นสองคอก เพราะว่าตอนนั้นคอกอนุบาลเฮาบ่มี ก็ได้วางตั๊กแตนไว้ในคอกเดียวกัน ทุกคอกจะหนาทุกคอก
ฟังเสียงญาดกัน
แต่ก็เย็บคอกบ่ทัน มาจนกว่าน้องกระทั่งน้องโต
จ้าพ่อแม่พี่น้อง
น้องโตได้ ยายม่อนก็
ช่องยายม่อนคนเดิมอีกแล้วจ้า
คิด ว่าสิย้ายคอก ย้ายน้องออกจากกรง
เกิดการแออัด
คอกนี้แล้วไปใส่อีก มุ้งตัวเก่า มุ้งตัวเก่า ซึ่งมีความกว้างเกือบจะ 3 เมตร 3 เมตรนะคะ 3 เมตรก็คูณ 2 เมตร เพราะว่าก็คือสิใส่ได้อยู่คิดว่า เพราะว่าน้องโตใหญ่ใส่ปีกกำลังจับคู่จ้ะพี่น้อง นี่อยู่ในนี่ก็ประมาณ 5-6 กิโลนะคะ สำหรับโตนะ 5-6 กิโลอยู่ในนี่นะคะพี่น้อง ยายม่อนปลดลงมาทั้งๆ ที่ผ้าตอนย้ายคอกจับไว้แล้ว ยายม่อนทำมาถุงพลาสติก ถุงในปุ๋ยน่ะ ยายม่อนเย็บใส่ด้ามไม้ไว้แล้วสำหรับย้ายคอก แต่ลืมหรือเผลอหรือความมักง่ายของยายม่อน ยายม่อนมาเจ็บ ปลดตัวนี้ลง ปลดคอกตัวนี้ลงพี่น้อง ปลดคอกตัวนี้ลงมา ที่กว้างเมตรกว่าๆ แล้วก็ 2 เมตร แล้วก็จะมาเท คิดว่าจะบ่มีปัญหานะคะ คิดว่าจะบ่มีปัญหา จะมาเทในคอก นี่ก็เข้ามาในคอกแล้วจ้ะ เข้ามาในคอก แล้วก็จะมาเทน้องๆ อยู่ในนี่ น้องก็บ่ออก เกิดการเกาะ เกาะในถุง สะบัดสะบัด แล้วก็สั่น สั่นถุง สั่นคอ อันผ้าแยง แล้วก็สะบัดกับปานนั้นพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ล่ะ ยายม่อนคิดว่าสาเหตุนะ สาเหตุซึ่งเกิดปัญหาในตอนนี้คือมาทำให้น้องๆ ตายเกลื่อนกลาด
ตายหมดแล้วมั้ง
นี่ล่ะ
นี่ม่อนว่ามันบ่เหลือนะ
ซึ่งเป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดในการความมักง่ายของยายม่อน ทั้งๆ ที่ว่า ย้ายครั้งก่อนนี่ยายม้วนก็ย้ายแบบนี้อยู่ แต่ว่าน้องโตแก่แล้ว
สิเป็น
คือโคมกันหลายแล้ว แล้วเฮาก็เอาไปไข่คอกนั่น ก็บ่มีปัญหา
โตเต็มวัย
แต่ว่านี่น้องกำลังถอดคาบจะเป็นปีก ถึงแม่นว่ามีตัวแก่ ก็แก่บ่หลาย
มื้อนี้ก็
ก็แก่บ่หลาย ก็มีโคมกันอยู่ ก็แค่เริ่มโคม ก็เริ่มจับคู่ บ่ทันได้หลาย ถือว่าเป็นบทเรียนนี่เอามาลงให้พี่ๆน้องๆทราบ ให้ระมัดระวัง
ยายม้วนสิลง
ในการที่จะทำตั๊กแตนน้องอ่อนแออีหลี อ่อนแอมากๆเลย แล้วก็แพ้ในหลายๆอย่างที่เฮาคาดบ่ถึงว่าน้องจะแพ้
แล้วก็ซักผ้าก็อยู่ในบ้าน เพราะว่าตั๊กแตนก็อยู่ในบ้านเนาะ รอบก่อนนี่ก็อยู่ก็ซัก
ใน 2-3 ขีดที่เลี้ยงมาบ่ทันได้เอาย้ายไปคอกใด
มีแฟบ
ยังแน่นยังหนาอยู่ในนี่ ก็คิดว่าจะได้ 5 โลถึง 6 กิโล สำหรับตัวคอกเดียวแน่นมากๆนะคะ ก็เลยว่านี่ล่ะ คิดอยากย้าย อยากย้ายคอกไปใส่กรงใหม่ คอกใหม่ ซึ่งกว้างกว่าเดิม แล้วก็ยาวกว่าเดิม
ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับมือใหม่
เพื่อว่าจะให้น้องอยู่สะดวกสบาย พอย้ายแค่นั้น เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็บ่ออก ดูลักษณะที่ยายม้วนเขย่า เขย่า จนกว่าเขาจะออกหมด นี่เขาก็มาแล้วนะคะ นี่ออกมาแล้ว
นะคะ สิ่งใกล้โตสร้างปัญหา
จนเขาจะออกหมด หลังจากหั้นมาเอาหญ้าเข้าใส่ มื้อแรกบ่กิน บ่แตะหญ้าเลย แล้วมามื้อสองก็บ่กิน บ่มีฮอยแป้วเลย ยายม้วนก็ตกใจ มีการตาย เห็นการตายประปราย มามื้อที่สาม มื้อที่สี่ ตายหลาย เหมือนมาคิดอีกทีว่าเขาคงจะเจ็บโต เจ็บโตเขา เจ็บปวดในตนในโตเขา เพราะว่าเฮาเอาเขามานี่ล่ะ กระทอกแบบนี้ ทั้งๆที่น้องๆก็ตัวอ่อนๆนะคะ เป็นบทเรียนอย่างหลายเลย ทั้งๆที่ยายม้วนกะประสบการณ์เรียนรู้ไปด้วยตัวเองโดยบ่มีไผได้บอก พี่น้องก็ฮู้ไปนำ เรียนรู้ไปนำ ด้วยที่เจอ ด้วยที่เห็น ด้วยที่ได้กระทำนะคะ แล้วก็มาลงเตือนพี่ๆน้องๆ อย่าหาเฮ็ดสูตรนี้นะคะ อย่าเฮ็ดสูตรนี้ ให้ใส่ถุง ถุงใหญ่ ถุงอันแบบถุงในปุ๋ย แล้วใส่เหล็กครอบหรือใส่ไม้ มาเฮ็ดเป็นครอบใส่ด้าม แล้วไปตักเอาน้องที่เกาะอยู่กับผ้ากับมุ้งน่ะ จะง่ายกว่า พอน้องลงในผ้าแล้วน้องจะขยับบ่ได้ เพราะว่าผ้ามันลื่น ในถุงน่ะมันลื่น เฮาก็มาค่อยๆปล่อยอีก ใส่คอกตัวใหม่ แต่มาใช้วิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดมากๆเลยสำหรับช่วงนี้ เพราะว่าเคยทำมาช่วงนั้นมันบ่เป็นหยัง แต่ตอนนี้ เป็นจ้ะพี่น้อง ปัญหาเกิดนะคะ เลยเอามาลงให้พี่ๆน้องๆเห็น แล้วก็ให้พี่ๆน้องๆเตือนพี่เตือนน้องว่า ทำแบบนี้คือผิด น้องย่าง น้องออก น้องบินอย่างแบบ แต่เหมือนว่าเอาหญ้ามาใส่นะพี่น้อง เอาหญ้ามาใส่ พากันเข้ามาเกาะนี่เต็มหญ้า แต่บ่กิน กินบ่ได้ เหมือนกับเฮาไข้ เหมือนเฮาไข้ เหมือนเฮาปวดตนปวดโตนั่นน่ะ ยายม้วนคิดว่านะ คิดไปเอง คิดเองนั่นล่ะพี่น้อง นี่เบิ่งติล่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดออกไปน่ะพี่น้อง ผิดมากๆ วิธีนี้ผิดมากๆ สำหรับการกระทำแบบนี้ ถ้าบ่ลง มันก็เป็นเรื่องที่แบบบทเรียนที่ จั่งใดล่ะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็คงจะบ่มีไผเฮ็ดดอกค่ะ แต่ว่ายายม้วนเฮ็ดไปแล้ว มันน้ำตาสิไหลเลยเด้อพี่น้อง ความหวังกับคอกคอกนี้นะ ยายม้วนลงขีดหนึ่งน่ะ ยายม้วนก็ได้ไข่ไปประมาณ 2-3 โล นี่ ตั้ง 4 ขีดมาลงในคอกนี้ ถ้าหากน้องบ่เป็นหยัง แม่นว่าเฮาแยกคอกออกมาได้คอกหนึ่งสองคอก ไข่ของน้องนั่น อย่างน้อยๆน่ะก็บ่หลุด 3 โลดอก ตีเป็นเงินนะ กับความเสียหายที่น้องๆเสียไป มื้อแรกน่ะก็ไปประมาณสองถ้วย มามื้อสองก็ประมาณเป็นโล มื้อสามก็เป็นโล แต่มามื้อวานนี่ก็สิเบาแหน่ เพราะว่าอาจจะหมดตัวสิตาย หมดตัวตายหรือจั่งใดก็บ่ฮู้ แต่เบิ่งอีกวันต่อไป น้องๆสิเป็นจั่งใด ก็รู้สึกว่ามื้อนี้เป็นสิแข็งแรงขึ้นอยู่ เป็นหูกินหญ้า เป็นกินหญ้า เป็นแทะหญ้า เอาหญ้าใส่ในหญ้าหมด ทุกมื้อนั่นแหละ หญ้าเหี่ยวถิ่มได้ขนออกเลย โอ้ย บทเรียนครั้งนี้ยายม้วนซึ้งมากๆ บ่อยากลงให้พี่ให้น้องเห็นดอกความโง่ของตัวเอง แต่ว่าอยากเอามาลงเตือนนำ เตือนพี่ๆน้องๆว่าสูตรนี้ผิดมากๆเลย ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอโทษพี่ขอโทษน้อง ที่เข้ามารับชมที่ในการลง หรือฮักตั๊กแตนทุกผู้ทุกคนในวิชาชีพที่จะเลี้ยงน้องตั๊กแตนนี้